ใส่ผักซีลาวลงไปครับบัดนี้ อ่อมไส้ใส่ผักซีลาว นี่ครับ ปัดทบเป็นตะกินเท่ไหม คือสิขมอำล่ำดีนะ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแกงอ่อมไส้ อ่อมไส้หมูนะเป็นไส้หมูนะแกงอ่อมไส้ ผักซีลาวนะครับเนาะ เบิ่งควันหุยอยู่เข่ากับควันหุยแกงกับควันหุยอยู่ครับจังได๋สิกินได้วันนี้ ฮ้อนๆเดี๋ยวเพิ่งเฮ็ดเสร็จนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสิ ทุ่มนึงแล้วเนาะซัวสิแล้วซัวสิได้กินข้าวแลงครับเฮ็ดเองกินเองครับ <laughs> นะว่ามีคนเดียวได้กินก็ต้องอยากกินก็ต้องเฮ็ดกินเองครับนะเราต้องแสวงหาแนวที่เราอยากแนวที่เรามักครับคือว่า อยู่ตรงใดมีความสุขเขาก็อยู่ตรงนั้นแหล้วนะครับนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับมันมันฮ้อนอยู่นะ แกงอ่อมไส้ผมก็เพิ่งเคยเฮ็ดครั้งแรกนะครับเคยกินอยู่แต่ว่าเพิ่งเคยเฮ็ดเห็นเพิ่นกินแล้วก็อยากกินก็เลยเห็นผักซีลาวก็เลยซื้อมานี่เป็นไส้หมูนะครับ นี่นี่แต่มันฮ้อนอยู่นะ นี่ครับ เฮ็ดเป็นท่อนเป็นท่อนใหญ่สิเลยนะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิแกงอันนี้ครับ แกงเห็ดเผาะครับนี่เห็ดเผาะแบบกระป๋อง ผมเคยซื้อมาแกงเท่านึงแล้วมันก็รสชาติก็โอเคอยู่ครับนะ คือจังกับเฮา เก็บมาใหม่ๆเลยนะธรรมชาติดีแล้วก็สั่งหมกม่วงมานี่ ม่วงในใหญ่ม่วงเขาเอิ้นหยังอะ ม่วงน้ำดอกไม้วะฮะ สั่งมาจากชัยภูมิ บ้านพี่สาวเพิ่นส่งมาให้ครับ นี่เห็นไหม มันสิหวานมากเลยนะ กินละ โอเคครับก็เริ่ม แกงมันเริ่มเย็นแล้วล่ะพอเฮ็ดเสร็จโดนแล้วแต่ว่าเข่านี่ติ ฮ้อนอยู่นะครับนะ มา ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมเป็นทหารก็จริงแต่ว่าก็บ่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองนะครับนะ ทหารไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองยิ่งหัวหน้าผมนี่ผบผมนี่ ประกาศไว้เลยว่าใครยุ่งเกี่ยวกับการเมืองคนนั้นติดคุกนะครับนะเขาว่ายุ่งเกี่ยวกับการเมืองฉะนั้นแล้วก็คอมเมนต์ก็ อ่าคอมเมนต์ว่าคิดว่าทหารนี่ก็ที่เข้าฝ่ายนั่นฝ่ายนี้นะครับทหารนี่ก็บ่เรียกฝ่ายนะครับบ่ได้อยู่ข้างฝ่ายไผนะแต่ว่าอยู่ข้างพระมหากษัตริย์นะครับนะ มา มื้อนี้โต๊ะก็คือสูงใช่ปะ <laughs> มา มันฮ้อนอยู่นะครับ อืม อืม ยอด มาวางโต๊ะไม้เมื่อกี้สูงโพดถ่วมหัวไอ้ของเด้อโอ้ย อู้เขากับฮอนคักฮอนเนี่ย ขออนุญาต เอามันทางพัดลมยังไงนะครับ พัดลมอยู่ข้างนี้ นะครับ กระเซ็ตเลือกตั้ง อย่างเขาเลือกตั้งเลือกตั้งท้องถิ่นเลือกตั้งอบจนะครับนะเขาบอกว่าผู้ใดบ่ไปเลือกตั้งสิบ่มีสิทธิ์สมัคร เอ่อเป็นสจสมัครอบต หรือสมัครการเมืองท้องถิ่นสิลงเลือกเลือกตั้งบ่ได้เลย ก็ว่ากันไปนะครับนะ มื้อนั้นพ่อใหญ่นั่นเรายืนเหี่ยวอยู่ พ่อใหญ่เรายืนเหี่ยวอยู่ข้างทางเนาะแล้วบัดนี้รถหาเสียง รถหาเสียงขับผ่านพอดีแล้วเราได้ยินเสียงประกาศว่าประชาตอนนี้ประชาธิปไตยอยู่ในมือท่านแล้วสนะเราก็เลยเออเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อนี่ประชาธิปไตยเป็นหน้าตาแบบนี้นี่เองท่านว่า นะครับ มาครับ แกงอ่อมไส้ อืม โคตรแซ่บเลยครับ อืม มันนัวดีมากครับ อืม อืม นัวน้ำข้าวเบื่อ หอมกลิ่นผักซีลาว ปลาร้า แต่ช่วงนี้ต้องใจเย็นก่อนนะมันร้อนมากเลยเห็นป่ะควันเต็มหน้าเต็มตาเลยโอ้ นี่ไม่ใช่เอฟเฟกต์ไม่ใช่ stand-in นะครับ อืม เข้าไปจะไปเที่ยวปั้นนะมันร้อนครับ แซ่บไปดีครับ ปนยังฝีมือของนี่มันแซ่บไปดี อืม เสียงเดี๋ยวปลาร้ามันหอม ต้องปลาร้าเหม็นๆนะ ปลาร้าเปิดกระปุกออกต้องเหม็นกุ๊บที่พุ่นแหละยังเฮ็ดกับข้าวแซ่บครับ อืม ถึกแก่คัก แซ่บ สดเหรอ อืม โอ้ยเขากับฮ้อนพี่น้องไอ้บาดนี่ วางก่อนวางน้ำเขาก่อน บ่ได้ลงคลิปไปสองสามมื้อนะครับมัวได้ยุ่งยุ่งงานอยู่ครับ ก็ต้องขอโทษไปปกติที่ลงคลิปทุกมื้อนะครับนะ แต่มันว่างนะ แล้วแต่ภารกิจแล้วแต่งาน มันก็สินัวๆอำลำอำลำแน่นะครับ ก็บ่ถึงกับขมนะครับข้างในมันบ่ขม แต่ถ้าเป็นไส้งัวแล้วว้าย ขมอำลำเลย อืม นายได้เขาห่อนยังวะ อืม กลับมาข้ามไหลส่วนที่แซ่เขาเหนียวส่วนที่มันสีอ่อน ส่วนที่ได้หุง อืม แกงอ่อมไส้หมูครับมื้อนี้แซ่บ อืม อืม บ่ทิ้งได้เนี่ยกินบ่เบิดบ่ทิ้งครับ มื้อเช้าตื่นมาอุ่นกินได้อีก นี่แหละการอยู่แบบพอเพียง อืม เอาบาดนะ อืม คลิปนี้ก็ต้องเอาไว้แค่นี้กันนะครับนะ จะพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามและก็เบิ่งจนจบคลิปนะครับจะพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ ได้ ตบท้ายด้วยมะม่วง โอ้หน่วยใหญ่ครับ หวานหวาน